สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ ลุงจอนจะมาแชร์แนวทางการขายอาหารฝรั่งแบบมืออาชีพนะครับ แบบโรงแรม 5 ดาวเขาขายกันครับ ลุงจอนก็มีแนวทางดีๆมาแชร์แบ่งปันกับเพื่อนๆน้องๆที่กำลังศึกษาหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เพื่อความสำเร็จของพวกเรานะครับ นั่นก็คือ pan-seared sea bass กับ กุ้งย่างนะครับ เอาแบบสไตล์ง่ายๆเลยนะครับเอาก็เอาปลาไป หมักปรุงเกลือพริกไทยแค่นั้นแหละครับ เอาหนังออกแล้วก็ไปอบประมาณ 2 นาทีนะครับ เรา pan-sear ก่อน แล้วก็กุ้งแล้วก็จะมีตกแต่งด้วยใบ เขาเรียกนี่ใบผักชอยนะครับ ผักชอย กุ้งเราก็จะ sear แล้วเราก็จะเอามาเอาเปลือกออกนะครับ sea bass เราก็อบแค่2 นาทีนะครับปลาอย่าอบสุกนานนะครับ มันไม่อร่อยนะครับ เราก็จะ เอามาลงจานจัดจานให้ดูสวยงามนะครับ Chef Jojnz จะเสิร์ฟคู่กับ เป็น lobster bisque ซอสนะครับเราก็มาปั่นเป็นโฟมนะครับ ที่โฟมไม่ขึ้นแล้วก็ใส่เนยลงไป 2-3 ก้อนนะครับ เพื่อโฟมมันจะได้ขึ้นนานแล้วก็สวยงามนะครับ ตกแต่งด้วยหน่อไม้ฝรั่ง เป็นที่ผักที่ต่างชาติเขานิยมชมชอบนะครับใครเห็น 2-3 สิ่งนี้ก็ติดใจแล้วนะครับลุงจอนก็แชร์ความรู้ให้กันนะครับ พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ